นี่ครับมาดูไม้ โอ้อายุ สี่สิบห้าสิบปี ไม่ขาดครับแต่ว่าสภาพไม้ยังดีอยู่เลยนี่
ดีมาก <laughs> ไอ้ข้างบนเป็นเพดานไม้เหมือนกันนะ
ดูครับ อ๋อนี่ครับสภาพไม้ดูนะครับ ปะตามไปดูข้างบนตามเฮียเข้าไปดู
มันไม่มีไฟฟ้าเขาเขาตัดออก
อ๋อแต่พอ ไม่เห็นเลยขึ้นขึ้นไปได้อยู่ใช่ไหมครับไม่ผุเนาะ
ขึ้นได้
อ๋อครับ
ระวังนิดหนึ่งเราขึ้นสูง
ได้ครับ โอ้ยราวเลยยังดีอยู่เลยครับ
ดีหมด
นี่ โอ้ยยังดีอยู่เลย ว้าว สวยงามนี่ครับอันนี้ไม้ ไม้ฝา โอ้สภาพยังดีอ่ะ
เปลี่ยนแต่หลังคาก็ดีแล้วบ้านหลังนี้
ครับ หลังคากับพื้นบางส่วนเท่านั้นเอง
ใช่ตรงน้ำหยด
ครับ นี่ครับไม้
ไอ้ประตูหน้าต่างไม้สักหมด
อืมเนี่ยครับ นี่อย่างนี้นี่เนี่ยมันหน้าต่างนี่ที่ที่เฮียพูดถึง นี่ไม้สักจะออกขาวๆนะครับ ว้าวสวยงาม เนี่ยครับ บ้านไม้เก่า นะครับ สวยงาม แล้วก็มีเนี่ยครับสมัยก่อนก็ มีการเปิดแสงลงตัวบ้านด้วย <laughs> ช่างชุดเดียวกันนะครับ โอ้เนี่ยไม้ อย่างดีเลย สภาพดีมากอะเพราะเขาไม่โดนแดดโดนฝน แต่เฉพาะตรงไหนที่โดนฝนก็ ก็ก็ผุ เนี่ยครับอย่างเงี้ยคือหลังคารั่ว เนี่ยครับ หลังคารั่วก็จะผุหน่อย ที่เหลือใช้ได้ครับ ที่เหลือไม้ใช้ได้ดีเลย นี่ห้องโถง อ๋อ ผมมองไม่เห็นเลยครับ มืด แต่ไม้เยอะครับไม้ทั้งหลัง สวยอยู่นะ ในสภาพไม้ก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ นี่นะครับสภาพไม้ แล้วก็รวมถึงฝ้าด้วยนะครับ ฝ้าก็จะเป็นไม้ นะครับ ทางหลังเลย สวยงาม โหนี่เอาไปสร้างบ้านได้หลายหลังเลยครับบ้านหลังขนาด ขนาดใหญ่ๆถ้าขนาดใหญ่ๆก็ได้ประมาณหลังนึงเลย โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนป่าไม้เลย เนี่ยครับ นี่ราว โอ้ไม้สภาพไม้ดีมาก ในยิงเสานี่ปลวกไม่มีกินครับ อันนี้เป็นข้างๆนี่เป็นยุ้งข้าวอะครับเฮียครับ
ข้าวเดี๋ยวไปผมเปิดไว้นะ
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวดู
ฝั่งนี้เป็นไม้กระดานหมด
อันนี้อ๋อนี่ไม่ใช่นี่ไม่อัด
ไม่อ่านแล้วแต่พื้นปักเก้ พื้นปักเก้
อ๋อทำพื้นปาเก้
ใช้ได้ไหมแก่ไปเลย
<laughs>
ไม้มาค่าอย่างดีเลย
ครับ อ่าอันนี้เนี่ย
มันเริ่มเปิดแล้วเริ่มหลุด
แต่เขาก็ไม่กินนี่อย่างเงี้ยเขาไม่กิน
ไม่กินมันเดินขึ้นเฉยๆมันกินไม่เข้าหรอกไม้แข็งจะตาย
เออใช่เดินเป็นทางเดินของเขา ใช่ ใช่ครับ
เห็นมีโผล่เลยนะขึ้น
นั่นเนี่ยใช่ครับเป็นทางเดินของเขา
เออทางเดิน
กัดไม่เข้าฟันหักหมดอะ
อืม เป็นไม้แดงหรือไม้อะไรเนี่ย
โอ้นี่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 ดู
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้ไม่ขาย
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ให้ อันนี้พยุง
อ๋อ
ผมผมสะสมไว้อันไหนไม่ได้ตีตะปูผมไม่ได้ให้
อ๋อ อ๋อครับ
อันนี้เก็บไว้ถึงสิบสิบปีแล้วเนี่ยพยุง
โอ้ยิ่งเก่ายิ่งดี
เออแกว่าไอ้ทำเฟอร์นิเจอร์
ครับ ไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับรถ
อันนี้เปิด เปิดยังไงอ่ะอันนี้
เปิดใหญ่ๆไปเลย
แสงจะได้เข้า โอ้ ติดแล้ว
แต่กระดาษ
นี่อันนี้ก็เป็นไม้โอ้ยดูไม้ อันนี้ก็ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่รวม
อันไหนที่ไม่ได้ตีตะปูเออ
<laughs>
แต่อันนี้มันเป็นสะพาน ไว้ขึ้นข้าวขึ้นอะไรอะแล้วพาดเอาข้าวมาเท
สะพาน อ๋อ นี่สะพานข้าว ไม้ก็เลยต้องใหญ่มาก
ใช่
คือไม่แอนเลยนะ อาจจะยวบยวบนิดๆแต่ไม่แอน
ใช่ใช่แต่พื้นเสียหมด
ครับพื้นผุ
แต่นี่มันนิดหน่อย
นี่ผนัง ผนังใช้ได้ครับกว้างใหญ่อยู่
ไม้เยอะอยู่
โอ้ไม้เยอะไม้เยอะใช่ครับไม้เยอะ โหนี่เอาไปทำบ้านนี่ได้เยอะเลยอ่ะ
ทำบ้านนอกดาวใช่ไหม
ใช่ครับแถวแถวอยุธยา
บ้าน เออ
อ๋อ เพราะบ้านน็อกดาวน์มันหลังมันไม่ใหญ่ครับ ไม้เอาไป ยิ่งยิ่งเอาไป ไปตัดไปต่อยิ่งเป็นเสน่ห์ สวยสวย ไปเดี๋ยวไปดูข้างๆฝั่งนู้นเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ถ่ายฝั่งนู้นเลยไอไอตัวตัวเรือนฝั่งทางนู้น
อันนี้ก็ได้
อ๋อครับ
เห็นไม้ชัด
อ๋อนี่มีสองชั้น ชั้นนอกกับชั้นใน นี่โอ้โหดูเสา นี่ครับเสาใช่ไหมปลวกไม่กินอย่างเงี้ยครับ คือปลวกเขาใช้เป็นทางเดินเฉยๆอายุห้าสิบหกสิบปีแล้วครับถ้ากินมันกินไปหมดแล้วครับแต่อย่างนี้ไม่กินครับอย่างนี้ ใช้ได้ยาวๆเลยเอาไปไปเหลาไป ไปเหลาใหม่นะครับ แล้วก็ทาชะแลก โอ้เสาเยอะแยะเลย นะเสาเยอะแยะเลย สวยงามนะครับ ดูชั้นในไม้ ยังดีอยู่เลย อืมสวยงาม อ่าใครสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ หก สอง สาม ห้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด เก้า พ่อหนึ่งพ่อหนึ่งสไตล์ นะครับ ก็ลองมาตีราคากันดูราคารับได้ก็ก็ขายครับ ครับแต่ไม้สวย สวยงาม ก็จะมีส่วนที่ใช้ไม่ได้บ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ส่วนที่ใช้ได้ก็มีมากกว่า นะส่วนที่ใช้ได้มีมากกว่าแน่นอน อ่าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ